กาลเวลาได้หมุนเวียนมาบรรจบครบวาระการเกษียณอายุราชการประจำปีอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดคือทุกท่านทุ่มเทอุทิศกำลังกาย กำลังใจ และอุทิศเวลา ทำงาน และมีส่วนร่วมในการพัฒนามหาวิทยาลัยมาตลอดชีวิตของการเป็นข้าราชการ คุณูปการทั้งหลายเหล่านี้พวกเราจะจำจดจำและตราตรึงอยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาตลอดไป ในนามของผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษานักเรียน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ขอขอบพระคุณทุกท่าน และในท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ จงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ
เรียนท่านอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลินดาเกณฑ์มา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณทีมของทางมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ได้จัดงานเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ ซึ่งได้มีเพื่อนร่วมรุ่นทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรอารีวรรณเอี่ยมสะอาด ก็จะเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองอธิการบดี อยากเล่าถึงความในใจค่ะว่าตั้งแต่ที่ได้เข้าไปอยู่ในมหาลัยแห่งนี้นะคะ คือดิฉันได้รับราชการถ้าตลอดชีวิตอายุราชการ หกสิบ ปีก็ทำงานมาเกือบ สามสิบ ปีนะคะ กว่า สามสิบ ปีค่ะ แต่มาอยู่สถาบันแห่งนี้ค่ะ ดิฉันมาทำงานตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ถ้ารวมแล้วก็ประมาณ สิบหก ปี อยากจะบอกถึงความประทับใจนะคะว่าสิ่งที่ดิฉันประทับใจคือ หนึ่ง ได้มาอยู่ในบ้านแห่งความสำเร็จ บ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ และอยากจะบอกที่ไปที่มานะคะว่าได้อยู่ในรั้วในวังมาตั้งแต่อดีตที่ทำงานนะคะ ตั้งแต่ที่วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วก็สนามจันทร์นครปฐมค่ะ และได้เข้ามาอยู่ในรั้วของบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ ก็อยู่ในวังอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็อยากจะบอกถึงว่าบ้านแห่งความสำเร็จสำเร็จจริงๆค่ะ ซึ่งดิฉันก็สำหรับตัวเองก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ มีตำแหน่งผลงานทางวิชาการ ปัจจุบันก็คือเป็นรองศาสตราจารย์ค่ะ และสิ่งที่ได้จากมหาลัยแห่งนี้คือ การเปิดโลกทัศน์ใหม่ค่ะ สิบหก ปีที่อยู่บ้านสมเด็จนะคะ ก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานต่างประเทศมากกว่า สิบหก ประเทศค่ะ และบางประเทศค่ะดิฉันไปมากกว่า สองถึงสาม ครั้งนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมผู้บริหารของมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ดีๆที่เกิดในมหาวิทยาลัยของเรา และก็ที่ประทับใจมากที่สุดคือได้มาทำงานร่วมกับท่านอธิการบดีหญิงคนแรกของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ คือท่านอธิการบดีคนปัจจุบันที่เก่งสวยเลิศนะคะ แล้วก็มีความอดทนมีความเสียสละค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะฝากน้องๆค่ะ คือ ขอให้ช่วยกันทำงานจนเต็มกำลังสุดความสามารถนะคะ เพื่อให้มหาลัยของเราเดินหน้าไป ถึงเรียกว่าเป็น Smart University ตามนโยบายของมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันก็ขอให้บุญบารมีของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคค่ะ ได้ปกป้องคุ้มครองพวกเราค่ะ ให้เรียกว่าอยู่อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตสุดท้ายคือขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิริลักษณ์ศรีเสวกนะคะ อยู่สาขาการบัญชีคณะวิทยาการจัดการ นะคะ ดิฉันรับราชการที่นี่มาจนปีนี้เป็นปีที่เกษียณนะคะ บ้านสมเด็จเป็นบ้านหลังที่สองของดิฉัน เป็นบ้านหลังที่ให้ความอบอุ่น เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีเพื่อน มีพี่ มีน้องที่อบอุ่น และได้สร้างเด็กออกไป เด็กก็เปรียบเสมือนต้นไม้ที่มาอยู่ในทุ่งกว้าง บ้านสมเด็จเป็นบ้านแห่งความสำเร็จ เด็กของเรานั้นจะมีเด็กที่จบเติบโตจนประสบความสำเร็จไปมากมาย และต้นไม้ที่ตายก็มีบ้าง แต่ส่วนน้อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านสมเด็จนั้นเป็นสถานที่ที่อบอุ่น เด็กๆของเราอยู่ด้วยความอบอุ่น ครูผู้สอนก็ให้ความรักกับนักศึกษาอย่างดี จนเด็กๆที่นี่นั้นมีความประทับใจ ครูก็ประทับใจเพื่อนร่วมงานประทับใจ ช่วยเหลือกันโดยตลอด ดิฉันมีความภูมิใจมากเลยนะคะ ที่อยู่ที่นี่จนเกษียณ อาชีพครูเป็นอาชีพที่จบไปแล้วหรือเกษียณไปแล้ว เดินแถวตลาดก็ยังเรียกอาจารย์ มันเป็นความภูมิใจที่ดิฉันอยู่ที่นี่ อยู่ในร่มโพล่มไทรของคำว่าบ้านสมเด็จเจ้าพระยา โดยมีเจ้าพ่อช่วงบุญนาคเป็นผู้ดูแลลูกๆหลานๆจนประสบความสำเร็จทั่วทุกวันนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับความอบอุ่นที่ดิฉันได้รับมา และประทับใจมาโดยตลอด ทั้ง พนักงานเจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้บริหารโดยเฉพาะ ท่านอธิการบดีผู้นำครอบครัวที่ทำให้พวกเราอยู่รอดปลอดภัยและเป็นสถานที่ที่ให้ความอบอุ่นกับต้นไม้ทุ่งกว้าง มีคนที่มาอยู่ในรอบรั้วของบ้านสมเด็จของเรานั้นประสบความสำเร็จกันไปทุกคน ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งที่มีความประทับใจในบ้านสมเด็จและและรักบ้านสมเด็จตลอดมาจนทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่ออนันต์ครับขำดี อยู่สังกัด อยู่ฝ่ายอาคารสถานที่ ทำงานมา สามสิบปีครับ แล้วก็ จังหวะผมมาป่วย ทางมหาลัยเขาอนุเคราะห์ให้ทำงานให้อยู่กับเขาต่อไป จนเกษียณครับ ผมเกษียณแล้วก็ต้องไปอยู่กับลูกสาว ไปเลี้ยงหลานครับ ที่อยู่ปทุมครับ ประทับใจ ผมตอนนี้ประทับใจเรื่อง เจ้านายทุกคนครับ ขอบคุณมหาลัยด้วยครับให้โอกาสเลย ครับ
ช่อชงคอ บานโสภาสะพรัง เยี่ยมเยือนเตือนความหลัง รักยังสดใสไม่จืดจาง ชื่นหัวใจ เหมือนใครเคยเคียงข้าง คิดถึงไม่เว้นวางไกลห่างไม่คลายสายสัมพันธ์
สีม่วงงามสดใส เหมือนใจดำรงคงมัน รักเธอผู้เดียวจอมขวัญเป็นดวงชีวันบูชา
ช่อชงคอ
ช่อชม
งามโสภาพร้อมหน้า
สุดสวยเพียงผ่าน
พบพักกันขวัญตา อุราเอ็มอิ่มแย้มยิ้มเอ่ย ช่อชงคอ บานโสภาพริ้งราย
สีม่วงงามสดใส เหมือนใจดำรงคงมัน รักเธอผู้เดียวจอมขวัญเป็นดวงชีวันบูชา
ช่อชงคอ
ช่อชมพู
งามโสภาพร้อมหน้า
สุดสวยเพียงผ่านพบ
พบพักกันขวัญตา อุราเอ็มอิ่มแย้มย มเอ่ย ฮูฮูฮูโฮโฮ
งามเอ่ยงามงามนงครานบ้านสมเด็จ งามกองเกต กาญจนาสง่าสม
ปานรุ้งแก้วมณีวจีชม อ่อนอารมณ์ดังเทพลีลา
ระลึกถึง ความหลังเมื่อครั้งอยู่
นึกนึกดู เสียดายจะให้หา อยากเอ่ยปากฝากคำเอ่ยอำลา เกรงน้ำตา รูปร่างไม่กล้าเอ่ย
งามเอ่
งามเอ่ยแสนงาม
งามเอ่ยงาม
งามเอ่ยงามแสนงามนง
เธอแสนดีงดงามแสนงาม งามแสนงาม งามเอ่ยงามงามนงครานบ้านสมเด็จ
บ้านสมเด็จ
งามกองเกต กาญจนา สง่าสม
ปานรุ้งแก้วมณีวจีชม
วจีชม
อ่อนอารมณ์ ดังเทพลีลา
ระลึกถึง ความหลังเมื่อครั้งอยู่
นึกนึกดู เสียดายจะให้หา
อยากเอ่ยปาก ฝากคำเอ่ยอำลา เอ่ยอำลา
เกร
งน้ำตา รูปราไม่กล้าเอ่ย เกรงน้ำตา รูปราไม่กล้าเอ่
ถิ่นแห่งนี้ รักสุดใจ นามวิทยาลัย แดนร่มสมเด็จเจ้าพระยา ถิ่นแดนฝัน ฉันอยู่มา วางเส้นทางชีวา ฝากไว้วิทยาลัยเรา ถึงวันต้องลาร้างไกล หัวใจฉันพลันซบเซา ต้องพรากจากเพื่อนเรา ไปสู่ป่าเขาสอนเยาวชนคนไทย ถิ่นม่วงขาว ชื่นหทัย ตัวแม้จำลาไกล ฝากใจไว้เวลามาเยือน